ดีเซล เบนซิน แก๊ส LPG และไฟฟ้าควรเลือกอะไรนะครับผม ข้อแรกเรื่องเชื้อเพลิง ข้อที่ 2 มลพิษ ข้อ 3 การทนทานแล้วก็ maintenance นะครับผม ข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายเป็นเรื่องของตัวเงิน สวัสดีครับผม CEO นพเจ้าของคนเดียวคนนี้เท่านั้นนะครับผม ขออนุญาตนั่งอยู่บนรถโฟล์คลิฟท์ลิเธียมเลยนะครับผม มีคำถามจากลูกค้ามามากมายนะครับผมว่าน้ำมันดีเซล เบนซิน แก๊ส LPG และไฟฟ้าควรเลือกอะไรนะครับผม วันนี้จะมาบอก 4 ข้อหลักๆ ให้กับลูกค้า อันนี้เราไม่ได้มโนเองนะครับ จากข้อมูลที่ลูกค้าได้ใช้มา แล้วจาก feedback ที่ลูกค้าได้ให้มา แล้วจากประสบการณ์ทีมช่างของเรา เอามาหลอมรวมกันจนได้ 4 ข้อหลักๆ ข้อแรกเรื่องเชื้อเพลิง ราคาเชื้อเพลิงแน่นอนครับดีเซลถูกกว่าเบนซิน ไฟฟ้าถูกกว่าดีเซลและเบนซินนะครับผม แล้วลูกค้าก็จะถามมาแล้ว LPG อ่ะโอเค LPG ถูกแน่ พอๆกับไฟฟ้าเลย ตีอย่างนั้นเลยนะ เอา LPG เนี่ยถูกกว่าแต่ LPG ก็จะมีการสวิงของราคา ลูกค้าก็ต้องไปดูเอา อันนี้ก็คือข้อหลักเลยนะครับผม ค่าเชื้อเพลิงนั่นเอง ส่วนข้อที่ 2 คือมลพิษเชื้อเพลิงไปแล้ว คราวนี้มาดูมลพิษบ้าง ช่วงนี้ทำไมลูกค้ามาตามหารถ EV รถไฟฟ้ากันเยอะมาก เพราะว่าเรื่องของมลพิษ เรื่องคาร์บอนเครดิต หรือเรื่องของโกดังที่เป็นโกดังปิดนะครับผม ถ้าโกดังปิดดีเซลหมดสิทธิ์วิ่งไม่ได้แน่ ถ้าวิ่งนะ คนในโกดังเป็นลม เพราะผมเคยโดนมาแล้ว โอ้ยกลิ่นได้ใจมากเลยดีเซล ดีเซลเนี่ยต้องมีทางระบายอากาศให้เขา วิ่งข้างนอกให้เขา อันนี้สบายสบาย ส่วนเบนซินโอเคกลิ่นน้อยกว่าดีเซล LPG ก็กลิ่นน้อยกว่าดีเซลจริง แต่สุดท้ายก็ยังมีกลิ่น โรงงานเอาอาหารเขาก็ไม่ให้เข้า ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะไปจบที่ตัวไฟฟ้า ไฟฟ้าก็จะไม่มีกลิ่นไม่มีเสียงเลยนะครับผม แต่ถามว่าและดีเซลทำไมขายดี เพราะว่าเครื่องดีเซลมันวิ่งข้างนอกได้สบายทนราคาถูกนะครับผมเดี๋ยวไปข้อ 3 กันนะครับ ข้อ 3 การทนทานแล้วก็ maintenance นะครับผมดีเซลก็ต้องยอมรับว่าโอเค มันอยู่มาอย่างยาวนานเป็นร้อยๆปีนะครับผมเครื่องดีเซลในบ้านเราช่างรู้จักหมดกำลังเครื่องโอเค ราคาน้ำมันก็ถือว่าโอเคนะครับผมถ้าเทียบกับตัว เบนซินแล้วก็แก๊สนะครับผมแต่ตอนนี้มันมีนวัตกรรมใหม่ก็คือตัวไฟฟ้า พอไฟฟ้ามันมามันก็เปลี่ยนทุกอย่างเหมือนกัน แต่ก็ต้องยอมรับว่าไฟฟ้ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่ แต่ประสิทธิภาพเท่ากับดีเซลได้เลยนะครับผมแต่มันก็ติดตรงที่ว่าถ้าต้องโดนน้ำบ่อยโดนอะไรประจำยังไงก็กลับไปดีเซลก็ยังดีกว่านะครับยังเสริมก็อยู่ในข้อ 3 อยู่นะครับผมข้อ 3 เนี่ยเรื่องตากฝนที่ตะกี้พูดไปนะครับผมถ้าฮิตนิยมอ่ะก็คือบ้านเราเมืองเราเนี่ยมันฝนตก ดีเซลเนี่ยใช้ได้ทุกสภาพสถานการณ์เลย ข้างนอกลุยน้ำฉิวๆเลย ส่วนเบนซินมีหัวทงหัวเทียน มันก็ต้องมีระบบไฟฟ้าเข้ามา ก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับผม ส่วนถ้ารถไฟฟ้าเลยก็ไม่ต้องพูดถึงถ้าไปตากฝนโดนฝน เป็นแบบเอาประจำอ่ะถ้าไปเทียบกับดีเซลอ่ะมันก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับผมก็ต้องเหมาะกับอยู่ในโกดังเนี่ยในโกดังปิดๆเสียงเงียบๆอย่างเงี้ยไฟฟ้าเหมาะนะครับผมแต่ดีเซลมาอยู่ตรงนี้ก็ไม่เหมาะเหมือนกัน ข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายเป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องตัดสินใจนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของตัวเงิน ตัวเงินเนี่ยหมายความว่ายังไง ต้องยอมรับว่าผมเทียบอย่างนี้ก่อนดีเซล เบนซิน แก๊ส แล้วก็ไฟฟ้านะครับผมตัวดีเซลเนี่ยอยู่มานาน ตอนนี้มันมีการพัฒนาคือมีเครื่องของเฮลิเอง เครื่องเชิงชายเนี่ยราคามันอ่ะถูก 300,000 นิดๆอ่ะคุณได้รถ 2.5 ตันไปแล้ว ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็ต้อง 5-6 แสน up แต่ว่าถามว่ามันมีตัวแพงไหมก็มีก็เอาเครื่องอีซูซุลงก็ใช้ได้เหมือนกัน ส่วนเบนซินเนี่ยทำไมลูกค้ามีความเขาเรียกอะไร mindset ว่าเบนซินอ่ะมันต้องถูกกว่าดีเซลสิ ใช่ครับมันต้องถูกกว่า แต่ต้องเทียบว่าเครื่องคือเครื่องของอะไร พอนึกภาพตามออกไหมครับเบนซินตอนนี้มันจะมีแต่เครื่องนิสสันนิสสันก็คือแบรนด์ญี่ปุ่น พอนิสสันแบรนด์ญี่ปุ่นก็ต้องไปเทียบกับตัวอีซูซุมาเทียบกับเชิงชายไม่ได้ เพราะเชิงชายเขาจะไม่ได้มีผลิตของตัวเบนซินเลย คราวนี้ก็ต้องไปเทียบกันอีซูซุกับนิสสันโอเค ถ้าเป็นดีเซลก็แพงกว่านิสสันก็จะค่อมลงมาถูกกว่านิดหน่อยนะผมไม่ได้แตกต่างอะไรกันมาก ส่วนไฟฟ้าเนี่ยราคาถามว่าโดดไหมถูกต้องครับ ราคาโดดเหมือนรถยนต์เลย ราคาจะโดดไปกว่าประมาณสักแสนกว่าบาท โดยเบื้องต้นนะครับผมลูกค้าบางท่านก็เลยตัดสินใจไม่ถูก อยากเล่นไฟฟ้าก็อยากเล่น อยากเล่นดีเซลก็อยากเล่น เลือกยังไง ก็ต้องดูที่budget กับดูที่โกดังที่มันต้องใช้งานจริงๆ ที่เราเพียรจะถามลูกค้าต่างๆ นานาว่าใช้งานยังไงขอข้อมูลเยอะๆ เพื่อตัดสินใจให้ลูกค้าได้ใช้งบประมาณที่ถูกต้องที่สุด บางคนต้องวิ่งตากฝนข้างนอก จะไปเอาไฟฟ้าไปแพงๆกะประหยัดน้ำมัน มันก็ไม่ใช่ แต่บางคนบอกว่ามีงบประมาณจำกัด แต่วิ่งในโกดังปิด มันก็ไม่ได้ดีเซล หรือว่าเป็นโรงงานอาหารมันจะไปยังไงดีเซลใช่ไหมฮะก็ต้องลงไฟฟ้า ส่วนไฟฟ้าเนี่ยพอมันแพงแพงจริงไหมผมก็ต้องยอมรับราคามันโดดขึ้นไปจริง แต่อย่าลืมนะครับผมลองเทียบคำนวณหน่วยต่อหน่วยดู วันต่อวันเดือนต่อเดือนดูว่าราคาค่าไฟอ่ะมันถูกกว่ากันจริงๆไหมถ้าถูกกว่ากันไม่จริงทำไมคนมาเล่นรถไฟฟ้า EV เยอะทำไมคนติดโซลาร์เซลล์เยอะ ผมก็ขอคำตอบตรงนี้หน่อยนะครับผมทั้งหมดทั้งมวลนะครับผม 4 ข้อความแตกต่างของเชื้อเพลิงแต่ละประเภทดีเซลเบนซินแก๊สแล้วก็ไฟฟ้านะครับผมไฟฟ้านี่ผมพูดถึงในไฟฟ้าลิเธียมด้วยนะ สุดยอดครับ เจอกันครับ